ไลฟ์ ไลฟ์สดครั้งแรกไม่เคยไม่เคยทำไลฟ์มาก่อนเลย อ้าว วันนี้วันที่หกมิถุนาประมาณเก้าโมงเช้า อ่ายังเป็นพระอยู่ ก็ บวชมาได้เกือบจะ หนึ่งเดือนละ เกือบจะหนึ่งเดือนละเราเข้าบวช วันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าพฤษภา เข้ามาบวชวันที่เก้าพฤษภา ตอนนั้นก็ ตอนแรกก็ไม่รู้จะบวชนานเท่าไหร่ไม่เคยได้ ไม่เคยได้เลิกสึกเลย ไม่เคยได้เลิกสึกเลยตั้งแต่ ตั้งแต่เข้าบวชมา แล้วก็มี ความคิดหลายอย่างตอนแรกว่าจะอาจจะบวชสองอาทิตย์ อาจจะบวชจนถึงวันเกิด แต่ว่า ถึงจะไม่รู้วันสึกเนี่ยถึงจะไม่ไม่ไม่เคยรู้วันสึกมาก่อนเนี่ย สิ่งที่ไม่เคย เป็นคำถามเลยคือว่าบวชทำไมบวชถวายทูลกระหม่อมพ่อทูลกระหม่อมพ่อ ผู้ทึ่งให้ให้ชีวิตของอาตมา ขึ้นมานะครับท่านเป็นถึงใครก็ตามแต่ยังไงก็ เราเป็นลูกเนี่ยสิ่งที่เรา ทำให้พ่อได้ที่ดีที่สุดที่สูงที่สุดที่มีความหมายมากที่สุดคือบวชบวชถวายพ่อบวชแม่ตอนผมเด็กๆเนี่ย ผมเคย บวช ถวาย สมเด็จย่าตอนนั้นจำได้อายุประมาณสัก เก้าขวบสิบขวบเนี่ย พี่อ้วนเพิ่งบวชเณรถวายทูลปู่เสร็จ ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้เอ๊ะถึงตาเราบ้างแล้ว ถึงตาเราบ้างแล้วอ่าเลย เอาเลยบวชถวาย สมเด็จย่าเลยตอนนั้นผมยกมือขึ้นมาเลยบอกว่า ผมขออนุญาตบวชถวายท่าน ก็เราก็เป็นเด็กเราก็ไม่ค่อยใจเข้าใจอะไรเราก็คิดว่าเออพี่เขาเพิ่งบวชมาวันนี้ถึงตาเราบ้าง ตอนเป็นบวชเณรก็ได้มีโอกาสไปเดินทางไปทั่วประเทศ ได้เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อ เพื่อ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเอาบุญ มาถวายแก่สมเด็จย่า ก็จะไม่มีวันลืมเลย บวชที่วัดบวร หลังจากนั้นต่อมาก็บวชที่วัดนวมินทร์ที่บอสตันตอนนั้นทูลปู่เสด็จสวรรคตก็บวชอุทิศเป็นพระราชกุศลถวายท่าน ท่านก็ มี หลานชายที่บวชให้ถวายให้ท่านสองคนคือผมกับน้องอินน้องอินได้ตอนนั้นโชคดีมากนี่อินได้ไปบวชที่อินเดีย ไปบวชตั้งเดือนหนึ่งที่อินเดีย ก็มีหลวงพ่อสมชาย ที่วัดปริวาสเนี่ยบวชให้น้องอินเป็นพระอุปัชฌาย์ให้น้องอิน น้องอินเขา เก่งมากสวดมนต์เก่งมากท่องอะไรหลายอย่างเก่งมากเป็นพระที่มีวินัยพระที่มีระเบียบ ต่อมา คราวนี้ ผมก็เลย อยากจะบวชกับหลวงพ่อสมชายด้วยเพราะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์น้องอินผมก็เลยมาขอให้ท่านบวชให้ผมด้วย ก็บวชถวายถวายแก่ทูลหม่อมพ่อ ไม่เคย คิดเลยว่า จะบวชให้คนอื่นเพราะตอนนี้ ก็มีแต่ท่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของผมอยากจะบวชให้ท่าน ก็ มา ตามที่ดวงใจของตัวเองบอกไม่รู้จะบวชสึกเมื่อไหร่มีเวลาตอนนี้ก็ทำตอนนี้ ก็ทำไป ตอนนี้ก็อยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งก็ ตั้งแต่มาบวชเนี่ย ก็ได้ไป บิณฑบาตเกือบทุกวันเมื่อเช้าก็ยังไปบิณฑบาตมา เมื่อเช้าก็ยังบิณฑบาตมาถึงเท้าจะเจ็บ เล็บแตก อะไรก็ต้องเดินเท้าเปล่าต่อ เราก็ทำตามวินัยพระนะทำกิจสงฆ์การบิณฑบาตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ให้ พอเปิดโอกาสให้ญาติโยมทำบุญแล้วก็เข้าถึงพระสงฆ์ ทำให้มีพระพุทธศาสนาต่อไป เราก็ ตั้งแต่บวชมาเดือนหนึ่งเนี่ยได้เดินทางไป เกือบจะทั่วประเทศ ไป เชียงใหม่ดอยดอยสุเทพ ไป วัดสิงห์ ไป ทางภาคใต้ก็ไป ก็ไปวัดพระธาตุไปเดินห่มผ้าที่วัดพระธาตุแล้วก็ แล้วก็ไปที่เดินขึ้นบันไดไปที่ถ้ำของ พระเจ้าตาก แล้วก็ ที่วัดป่า แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปอีสานก็ไป เดินธรรมนัตยตากับกับหลวงพ่อ จรัญไปถึงพระธาตุนาดูน แล้วก็ไปอีกทีที่พระธาตุพนมด้วย ก็ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นของของทุกภาคภาคกลางก็ แถวแถวกรุงเทพนี้แล้วก็ไปอยุธยามาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วไป วัดหน้าพระเมรุก็มีพระศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นโอ้วันนั้นคนเยอะมาก ก็ ประทับใจนะบวชมาได้เดือนหนึ่งเนี่ยก็ประทับใจ ก็ยังไม่ไปไหนยังบวชต่อ นะครับยังเป็นพระอ้นที่ไม่ค่อยเรียบร้อยไม่ค่อยไม่ค่อย มีระเบียบ จีวรหลุดลุ่ย ของเรานะครับก็ยังเป็นเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะสึกเมื่อไหร่ เลิกสึกก็ยังยังต้องหาใหม่ ยังไงก็ หวังว่าจะมีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลมากขึ้น ถวายให้ทูลหม่อมพ่อได้มากขึ้น นะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะทำ แล้วก็จะต้องประสบผลสำเร็จทางนี้ให้ได้ คราวนี้ ก็ จะออกบิณฑบาตเรื่อยๆทุกเช้าก็ถ้าอยู่วัดก็จะพยายามไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่รอบประเทศไทยต่อไปเรื่อยๆ นะครับก็ไม่มี ไม่มีอุปสรรคอะไรที่ จะหยุดยั้งการทำบุญ ของเราได้ เราก็ ใฝ่ดี ครับ แล้วก็ อยากจะอวยพรให้พี่น้องทุกคนที่ ดูอันนี้อยู่ มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จทุกประการ นะครับขอให้ ดีซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอโหสิซึ่งกันและกันนะครับเป็นประโยชน์ในสังคม เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน รักประเทศไทยมากๆรักพระพุทธศาสนามากๆจงรักภักดีต่อ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งลาเผื่อมีใครมีคำถามอะไรเงี้ย
ไม่มีคำถามเลยมีไม่มีใคร มีคำถามเลย
เพราะตอนนี้ยอดคนดูเพิ่มขึ้นเร็วมากครับ
อ๋อครับก็ไม่รู้ไม่มีคำถามอะไรตอนนี้
ถามญาติโยมมีคำถามอะไรไหม
อ่า รอสิมีคำถามไหมไม่ไม่มี
ท่านท่านต้องบอก
อ่ะมีคำถามไหมได้ยินไหมมีคำถามอะไรไหมเนี่ย
ท่านว่า เออใครมีคำถามอะไรไหม
อืม
เพราะตอนนี้ยอดขึ้นดีมาก
อืมอืมอืม
engagement ดีมากครับ
ครับ เอาละ นี่เป็นครั้งแรกที่ทำไลฟ์สดใช้ Facebook มานานหลายสิบปีไม่เคยทำไลฟ์เลยนี่เป็นครั้งแรก <laughs> โอเคก็ดียังไงก็ไลฟ์ใหม่เดี๋ยวก็ไลฟ์ใหม่ถ้าเผื่อใครมีคำถามคราวหน้าก็มาคุยกันอีกนะ ขอบคุณมากขอบคุณ